ถ้าคุณคิดว่าภารโรงเป็นแค่คนทำความสะอาด คุณกำลังเข้าใจผิดครั้งใหญ่ เพราะคืนหนึ่งประธานบริษัทได้ยินสิ่งที่ไม่มีใครควรได้ยิน เสียงของป้าภารโรงที่พูดได้ถึงเจ็ดภาษา แต่สิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้น คือทุกภาษาไม่ได้มาจากการเรียนรู้ แต่มาจากเสียงสุดท้ายของคนที่ไม่เคยได้กลับบ้านอีกเลย ประธานบริษัทเดินลงมาชั้นล่างหลังเลิกงาน บรรยากาศเงียบสงัด เพียงแสงไฟนีออนสีขาวสลัวกระทบผนังซีดๆเสียงไม้ถูพื้นลากไปบนพื้นกระเบื้องดังเอียดอาด ป้าภารโรงก้มหน้าก้มตาทำงาน ใบหน้ามีเหงื่อหยดชุ่ม ประธานทักทายด้วยภาษาอังกฤษ ป้าภารโรงเงยหน้าขึ้น ตอบกลับอย่างชัดเจนด้วยสำเนียงแป๊ะราวกับเจ้าของภาษา เขายืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง เหมือนโลกทั้งห้องพลิกกลับ เขาลองถามต่อเป็นภาษาจีน ป้าภารโรงตอบกลับด้วยเสียงนุ่มลึก แววตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ กลิ่นน้ำยาถูพื้นลอยฟุ้ง ปะปนกับความอับชื้นในอากาศ ทำให้ประธานยิ่งรู้สึกหายใจติดขัด เขาเปลี่ยนเป็นภาษาฝรั่งเศส เธอก็ตอบได้ ลื่นไหลราวกับเคยอยู่ปารีสทั้งชีวิต ประธานเริ่มเหงื่อไหล ฝ่ามือเย็นเฉียบ ภาพตรงหน้าทำให้ขนลุกซู่ คืนวันนั้นเขานอนไม่หลับ สมองเต็มไปด้วยคำถาม ความจริงที่ปิดบังอยู่เบื้องหลังผู้หญิงคนนี้คืออะไร รุ่งเช้า เขาเรียกประชุมพนักงานทั้งบริษัท ทุกคนสงสัย แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร บรรยากาศห้องประชุมแน่นขนาด เสียงเก้าอี้เลื่อนเสียงกระซิบดังระงม จนกระทั่งประธานเดินเข้ามา เขาหยุดกลางห้อง แววตาคมกริบ ก่อนประกาศบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงในห้องประชุมเงียบลงทันที ทุกสายตาจับจ้องไปที่ประธาน เขายกมือขึ้นช้าๆราวกับต้องการควบคุมลมหายใจของทุกคน เมื่อวานนี้ เสียงของเขาหนักแน่น ผมได้ยินบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่มีใครในบริษัทนี้คาดคิดมาก่อน แววตาพนักงานเริ่มเต็มไปด้วยความงุนงง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง แต่ก็ถูกกลบด้วยน้ำเสียงของประธานที่พูดต่อ ป้าภารโรงของเรา เขาหันไปทางหญิงชรา เธอยืนเงียบที่มุมห้องมือยังคงกุมไม้ถูพื้นแน่น พูดได้เจ็ดภาษา ห้องทั้งห้องแตกตื่น บางคนหัวเราะอย่างไม่เชื่อ บางคนมองหน้ากันด้วยความตกใจ เสียงรองเท้าขยับเสียงเก้าอี้ขูดกับพื้นดังระงม ประธานหันกลับมามองพนักงาน แววตาเฉียบคมเหมือนกรีดเข้าไปในใจคน และวันนี้ ผมจะให้เธอแสดง ป้าภารโรงเงยหน้าขึ้น แสงไฟนีออนส่องกระทบใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอย แต่ในดวงตากลับมีแววลึกลับ เย็นเยียบจนหลายคนรู้สึกขนลุก เธอเริ่มพูดเป็นภาษาอังกฤษ น้ำเสียงหนักแน่นก้องกังวานไปทั่วห้องประชุม ต่อด้วยภาษาจีนภาษาญี่ปุ่น และตามมาด้วยภาษารัสเซียที่ฟังดุดัน บรรยากาศในห้องเริ่มเปลี่ยน จากความประหลาดใจกลายเป็นความอึดอัด เหมือนทุกประโยคของเธอมีพลังบางอย่างแฝงอยู่ บางคนเริ่มเหงื่อไหล บางคนเริ่มก้มหน้าหลบตา หัวใจเต้นแรงราวกับไม่อาจควบคุมได้ เมื่อเธอพูดจบ ห้องทั้งห้องเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงหายใจดัง ประธานยิ้มบางๆ แต่เป็นรอยยิ้มที่ไม่มีใครอ่านออก เขาก้าวไปข้างหน้า และประกาศสิ่งที่ทำให้ทุกคนเย็นวาบไปทั้งร่าง ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เสียงของเขาเย็นเยือก ป้าภารโรง ไม่ใช่ภารโรงอีกต่อไป แต่คือหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์คนใหม่ของบริษัท ห้องประชุมถึงกับระเบิดเสียงอื้ออึง บางคนอ้าปากค้าง บางคนลุกขึ้นยืนอย่างไม่เชื่อสายตา แต่ป้าภารโรงเพียงยืนนิ่ง ใบหน้าเรียบเฉย ราวกับเธอรอเวลานี้มานานแล้ว และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง ประธานกลับสังเกตเห็น แววตาของเธอไม่ได้มองเขา แต่กวาดมองไปทั่วห้อง เหมือนนักล่าที่เพิ่งค้นพบเหยื่อใหม่ เสียงอื้ออึงในห้องประชุมค่อยๆเบาลง แต่ความอึดอัดกลับหนาแน่นกว่าเดิม เหมือนมีหมอกบางๆคลุมทั่วอากาศ ป้าภารโรง อหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์คนใหม่ ยืนนิ่ง ริมฝีปากโค้งขึ้นเล็กน้อย แววตาไม่ใช่เพียงความมั่นใจ แต่แฝงไปด้วยบางสิ่งที่ไม่มีใครอธิบายได้ พนักงานบางคนพยายามกระซิบ แต่เสียงนั้นก็ขาดห้วง เหมือนลำคอถูกบีบจนแน่น ประธานยืนอยู่ตรงกลางห้อง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงชัดเจนในอก เขามองเห็นเธอเพียงคนเดียว เสียงอื่นภาพอื่นจางหายไปหมด หญิงชราก้าวออกมาข้างหน้า เสียงรองเท้ากระทบพื้นก้องสะท้อน ทุกย่างก้าวเหมือนกดทับบรรยากาศให้หนักลงเรื่อยๆ พวกคุณสงสัยใช่ไหม เธอพูดด้วยภาษาไทยที่ชัดถ้อยชัดคำ เสียงนั้นเรียบง่ายแต่เย็นเฉียบจนทำให้หลายคนขนลุก ว่าทำไมฉันพูดได้เจ็ดภาษา เธอเงียบไปครู่หนึ่ง เสียงแอร์ในห้องประชุมดังหึ่งหึ่ง เหมือนเป็นเพียงเสียงเดียวที่ยังคงเคลื่อนไหว มันไม่ใช่พรสวรรค์ เธอพูดต่อ แต่เป็นประสบการณ์จากชีวิตที่ไม่ควรมีใครต้องเผชิญ ทุกคนกลืนน้ำลาย ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่น้อย เธอเงยหน้าขึ้น สายตากวาดมองไปทั่วทั้งห้องประชุม เหมือนกำลังเลือกใครสักคน ทุกภาษาในตัวฉัน น้ำเสียงเธอหนักแน่นขึ้น ได้มาจากคนที่ไม่อยู่แล้ว ประธานหายใจสะดุด คำพูดนั้นก้องในหู พนักงานบางคนเริ่มเหลือบมองประตูทางออก แต่กลับรู้สึกว่าขามันหนักราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เธอเอามือแตะอกตัวเองเบาๆ เสียงของพวกเขา ความทรงจำของพวกเขา ทั้งหมดอยู่ในนี้ บรรยากาศเย็นเยือก เหมือนอุณหภูมิในห้องลดลงอย่างฉับพลัน หลอดไฟกระพริบวูบวาบ ทำให้เงาของเธอยาวเหยียดบิดเบี้ยวบนผนัง รอยยิ้มค่อยๆปรากฏบนใบหน้า ไม่ใช่รอยยิ้มของคนอ่อนโยน แต่เป็นรอยยิ้มของบางสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ แล้วเธอก็พูดออกมาอีกครั้ง เป็นประโยคที่ทำให้ทั้งห้องเหมือนหยุดหายใจ วันนี้ถึงเวลาที่พวกคุณต้องเลือกแล้ว เสียงของเธอดังก้องกังวานไปทั่วห้องประชุม คำว่าถึงเวลาที่พวกคุณต้องเลือกแล้ว ยังสะท้อนอยู่ในหัวของทุกคน เหมือนเสียงกรีดแหลมที่ไม่ยอมจางหาย พนักงานหลายคนเบิกตากว้าง บางคนเริ่มหายใจถี่ เหงื่อไหลลงขมับจนเสื้อเชิ้ตเปียกชื้น แต่ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่น้อย ประธานยืนนิ่ง ความเย็นแผ่ซ่านจากสันหลังลงไปจนถึงปลายเท้า เขารู้สึกเหมือนถูกมัดด้วยเส้นด้ายที่มองไม่เห็น ยิ่งพยายามขยับเท่าไหร่ ร่างกายกลับยิ่งแข็งทื่อ หญิงชราก้าวช้าๆไปข้างหน้า ทุกย่างก้าวดังชัดเจนในห้องเงียบ เสียงรองเท้าสัมผัสพื้นก้องสะท้อน เหมือนเสียงค้องเรียกวิญญาณ ภาษาเหล่านี้ เธอพูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำ คือเสียงสุดท้ายที่ฉันเก็บมา เธอเงยหน้าขึ้น สายตาคมกริบจ้องไปยังแถวพนักงานหน้าแรก ชายหนุ่มคนหนึ่งตัวสั่น ดวงตาเบิกกว้างเมื่อเธอเริ่มพูดเป็นภาษาเยอรมัน เสียงทุ้มต่ำกดดันจนบรรยากาศบีบรัดรอบตัวเขา ทันใดนั้น ชายหนุ่มกรีดร้องออกมา เสียงสั้นห้วนและขาดห่วง ก่อนร่างทั้งร่างจะทรุดฮวบลงกับพื้น เหมือนเส้นชีวิตถูกตัดขาด ห้องทั้งห้องปั่นป่วน เสียงเก้าอี้ล้มเสียงร้องอื้ออึง แต่ประตูทุกบานปิดสนิท ไม่มีใครสามารถออกไปได้ หญิงชราหันกลับมามองประธาน รอยยิ้มของเธอกว้างขึ้น ริมฝีปากแห้งแตกเผยให้เห็นฟันเหลืองมัว ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วใช่ไหม หัวใจของประธานเต้นกระหน่ำ เขาอยากตะโกนแต่เสียงไม่ออก อยากหนีแต่ขาไม่ขยับ เขารู้สึกได้ถึงบางสิ่งมืดดำที่กำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ ไม่ใช่จากเธอเพียงคนเดียว แต่จากทุกทิศรอบห้อง เงาบนผนังเริ่มขยับ รูปร่างบิดเบี้ยวเหมือนคนหลายสิบคนกำลังดิ้นรน บางเงาแหงนหน้าร้องโหยหวน บางเงายกมือเหมือนพยายามไขว่คว้าอากาศ นี่คือเสียงของพวกเขา หญิงชรากระซิบ แต่เสียงนั้นดังก้องไปทั่วหัวใจทุกคน เสียงที่ไม่มีวันเงียบจนกว่าจะมีผู้สืบทอดคนใหม่ ประธานตัวสั่น สายตาของเธอแทงลึกเข้ามา เหมือนจะบอกว่าเขาคือคนถัดไป ห้องประชุมทั้งห้องปกคลุมด้วยความเงียบที่หนาหนัก เงาบนผนังยังคงดิ้นรน เสียงกระซิบที่ไม่มีที่มาดังก้องไปทั่ว เหมือนผู้คนนับสิบกำลังพูดพร้อมกันในหลายภาษา พนักงานบางคนทรุดลงกับพื้น บางคนเอามือกุมหูพยายามไม่ฟัง แต่ยิ่งปิดยิ่งชัด เสียงนั้นกลับซึมเข้าไปในกะโหลกเหมือนน้ำไหลเข้ารอยแยก ประธานยืนแข็งราวรูปปั้น ดวงตาเบิกกว้าง ลมหายใจติดขัด เขามองป้าภารโรงที่ตอนนี้ไม่ได้ดูเหมือนภารโรงเลย แต่เหมือนบางสิ่งที่ใหญ่กว่ามืดกว่ามนุษย์ หญิงชราก้าวอีกก้าว เงาของเธอบนพื้นยืดยาว ยาวเกินกว่าที่ร่างจริงจะทำได้ มันเลื้อยไปตามพื้นเหมือนงูดำกำลังคลานเข้าหาเหยื่อ คุณรู้ไหม เธอพูดช้าๆ เสียงเต็มไปด้วยกังวานที่บาดลึกเข้าไปในอกทุกคน ว่าทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่ ประธานส่ายหน้าเบาๆ กล้ามเนื้อเกร็งจนแทบหายใจไม่ออก บริษัทนี้ เธอเงยหน้ามองเพดาน ไฟนีออนกระพริบอีกครั้ง ถูกสร้างขึ้นมาบนเสียงกรีดร้องของคนที่ไม่มีใครจดจำ พนักงานบางคนร้องไห้ เสียงสะอื้นสอดประสานกับเสียงกระซิบของเงามืด ทำให้ห้องประชุมเหมือนเรือนจำของวิญญาณ หญิงชราเอามือแตะอกตัวเอง ทุกภาษา คือจิตวิญญาณของใครบางคนที่ฉันเก็บไว้ เธอก้มหน้าเล็กน้อย พวกเขาไม่เคยจากไปไหน ทันใดนั้น หลอดไฟทุกดวงดับสนิท ห้องทั้งห้องจมลงสู่ความมืด มีเพียงเสียงหอบหายใจหนักๆของผู้คน และเสียงฝีเท้าของหญิงชราที่ก้องไปมา และคืนนี้ เสียงเธอดังก้องราวกับมาจากทุกมุมห้อง ถึงเวลาที่ต้องมีคนเพิ่มเข้ามาในคอลเลกชัน เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากมุมห้อง ใครบางคนถูกลากเข้าไปในความมืด เสียงเล็บขูดพื้นเสียงร้องขาดห้วง ก่อนทุกอย่างจะเงียบลงอีกครั้ง ไฟกลับมาสว่าง ทุกคนหายใจติดขัด สายตาหันไปทางที่ว่างเปล่า เก้าอี้หนึ่งตัวถูกทิ้งไว้ล้มตะแคง ไม่มีใครบนเก้าอี้นั้นอีกแล้ว ประธานก้าวถอยหลัง เหงื่อชุ่มแผ่นหลัง เขาเริ่มเข้าใจ ว่าเหตุผลที่ป้าภารโรงพูดได้เจ็ดภาษา ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่เป็นเสียงของเจ็ดชีวิตที่เธอเก็บมา และตอนนี้ แววตาของเธอหันตรงมาที่เขา แววตาของเธอจ้องตรงมา คมกริบราวกับเข็มที่ทิ่มแทงเข้าไปในดวงใจของประธาน เขารู้สึกเหมือนร่างกายตัวเองกำลังถูกมัดแน่นด้วยเส้นด้ายที่มองไม่เห็น ลมหายใจติดขัดทุกครั้งที่สูดเข้าเหมือนมีควันหนาทึบอัดแน่นในปอด พนักงานทั้งห้องนั่งนิ่ง ไม่มีใครกล้าขยับ บางคนปิดหน้าบางคนก้มต่ำ แต่ทุกสายตารู้สึกได้ว่า หญิงชราคนนี้ไม่ได้มองใครนอกจากเขา เงามืดที่บิดเบี้ยวยังไหวระริกอยู่ตามผนัง เสียงกระซิบเป็นภาษาประหลาดดังไม่หยุด ราวกับกำลังเรียกชื่อเขา ประธานเริ่มได้ยินชัดขึ้นทีละคำ จนสุดท้ายแยกออกว่า เสียงนั้นกำลังเอ่ยชื่อจริงของเขา หัวใจเขาเต้นแรง เสียงดังตึกตักในหู เหงื่อเย็นไหลเป็นทางตามกรอบหน้า เขาพยายามถอยหลัง แต่พบว่าขาของเขาตรึงอยู่กับพื้น เหมือนถูกยึดด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น หญิงชราก้าวมาช้าๆ ทุกก้าวดังชัดเจนในความเงียบ ถึงเวลาของคุณแล้ว เธอกล่าวด้วยเสียงเรียบ แต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่กดทับบรรยากาศทั้งห้อง ทันใดนั้น หลอดไฟทั้งหมดดับวูบอีกครั้ง ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง เสียงร้องอื้ออึงดังขึ้นรอบทิศ เหมือนคนหลายสิบกำลังกรีดร้องพร้อมกัน เสียงบางเสียงเป็นภาษาอังกฤษบางเสียงเป็นภาษาจีน บางเสียงเขาฟังไม่ออกแต่รู้ว่ามันคือเสียงของความเจ็บปวด มือเย็นเฉียบคู่หนึ่งแตะที่ไหล่เขา ประธานสะดุ้งสุดตัว หันไปมองแต่กลับไม่เห็นใคร มีเพียงเงาดำสูงชะลูดที่ทอดยาวอยู่ข้างเก้าอี้ หญิงชราเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ทุกเสียงต้องมีที่อยู่ และคุณจะเป็นที่อยู่ถัดไป เธอยกมือขึ้น ฝ่ามือเหี่ยวย่นแต่สั่นสะท้านด้วยพลังบางอย่าง ทันใดนั้นเสียงหลายภาษาแทรกเข้ามาในหัวเขา รุนแรงจนสมองแทบแตกออก ประธานกรีดร้องสุดเสียง ร่างกายบิดเกร็งเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ พนักงานหลายคนร้องไห้ บางคนพยายามจะวิ่งหนี แต่ประตูยังปิดแน่นเหมือนถูกผนึก บรรยากาศหนาวเย็นลงเรื่อยๆ จนไอเย็นเกาะเต็มกระจกห้องประชุม เมื่อไฟกลับมาสว่างอีกครั้ง ประธานยืนอยู่กลางห้อง แต่เขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ดวงตาของเขาขุ่นมัว ริมฝีปากกระตุกยกขึ้นเป็นรอยยิ้มแปลกประหลาด หญิงชรายืนนิ่ง สายตาเย็นเฉียบมองเขา ก่อนเอ่ยช้าๆ ตอนนี้คุณได้ยินพวกเขาแล้วใช่ไหม เสียงแปลกประหลาดดังออกจากปากประธาน ไม่ใช่ภาษาเดียวแต่เป็นหลายภาษาในเวลาเดียวกัน เสียงผู้ชายเสียงผู้หญิงเสียงแก่เสียงเด็ก ประสานกันจนฟังแทบไม่ออกว่าเป็นมนุษย์หรือไม่ พนักงานทั้งห้องสั่นสะท้าน ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใด เพราะทุกคนรู้ว่า สิ่งที่ยืนอยู่ตรงกลางห้องนั้น ไม่ใช่ประธานอีกต่อไปแล้ว ห้องประชุมที่เคยเต็มไปด้วยเสียงโกลาหล กลับเงียบงันจนได้ยินเสียงลมหายใจหนักๆของทุกคน พนักงานหลายคนตัวสั่น บางคนยกมือไหว้สั่นระริก สายตาจับจ้องไปที่ชายผู้เคยเป็นประธาน เขายืนนิ่ง ริมฝีปากยกยิ้ม แววตาขุ่นมัว ร่างกายเต็มไปด้วยเสียงกระซิบหลายภาษา ดังแทรกออกมาไม่หยุด หญิงชรายืนนิ่งอยู่ตรงมุมห้อง สีหน้าเรียบเฉย เธอมองเขาอย่างพอใจ ราวกับสิ่งที่เฝ้ารอมานาน ได้บรรลุในที่สุด เธอก้าวไปใกล้ วางมือบนบ่าของเขาเบาๆ แล้วเอ่ยด้วยเสียงเย็นเฉียบ จากนี้ คุณจะเป็นคนเก็บเสียงแทนฉัน ทันใดนั้น ร่างของหญิงชราสั่นสะท้าน รอยยิ้มสุดท้ายปรากฏบนใบหน้า ก่อนเธอจะค่อยๆจางหาย เหมือนหมอกควันที่ถูกลมพัดไป ทุกคนในห้องตะลึง ไม่มีใครพูดออกมาแม้แต่คำเดียว เพราะตรงกลางห้องประชุม ยืนอยู่เพียงชายคนหนึ่ง ชายที่เคยเป็นประธานบริษัท แต่ตอนนี้เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เขาหันกลับมามองพนักงานทีละคน รอยยิ้มยังไม่หายไปจากใบหน้า เสียงหลายภาษาก้องกังวานในอกทุกคน ก่อนเขาจะเอ่ยคำแรกในฐานะผู้สืบทอดใหม่ ถึงเวลาที่พวกคุณต้องเรียนรู้แล้ว ไฟในห้องประชุมดับวูบลง เสียงกรีดร้องระงม และเรื่องราวทั้งหมดก็กลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครกล้าเล่าต่อ